ไส่สมบัติปาดไล่ปอดไล่ปอดไล่ปอดไล่อ้ยนี่มันไม่ใช่ไหสมบัาจ้าแต่ว่ามันเป็นไห้ปลาถูกต้องนี่คือปลาลาสูตรลุงเท่าหมักได้ที่รสชาติดีถูกใจไปตัวโลกละท่าท้นะครับนอนย่าักขนาดนี้ไปแค่สนามบีเด็ดเขาก็ตีกลับแล้วล่ะเฮ้ยจะทำยังไงล่ะผมคิดออกละ เจอได้ยินมาวา่าวิธีการกําจัดมแมลงในอาหารจําพวกมักพวกดอกนี่เพิ่นใส่นี่ยาฆา่าแมลงเอ้ยอย่างเงี้ยมันก็อันตรายต่อผู้บริโภคสิมันสิอันตรายได้จังได้ผู้ใหญ่มันคือยาฆาา่าแมลงบ่เมนยาฆ่าค้นติละโอ้ยนายเจิดรู้ไหมว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาเคยตรวจพบนะ สารเคมีกําจัดแมลงเนี่ยในปลาร้าด้วยใช่แล้วล่ะครับซึ่งการใช้สารเคมีกําจัดแมลงในอาหารหมักประเภทดองเช่นปลาร้าหรือผลไม้ดองต่างๆจะทําให้สารเคมีตกค้างได้และถ้าหากเรารับประทานอาหารประเภทหมักดองที่มีสารเคมีกําจัดแมลงตกค้างอยู่ในปริมาณมากจะทําให้เกิดอาการท้องร่วงอาเจียนมึนงงและหมดสติก็ได้นะครับเข้าใจไหมครับ คือเข้าใจอยู่กับผู้ใหญ่แต่ว่ามันสมแขวทนบอไวแล้วได้ครับมือแรกนี่เจอสีไปตลาดซื้อปลาามากินให้แซ่บแซบครับเออซื้อได้นะนายเจิดแต่ว่าต้องเลือกซื้อจากแหล่งจําหน่ายที่สะอาดบรรจุอยู่ในภาชนะที่ปิดสนิทและที่สําคัญเราต้องบริโภคปลาที่สุกแล้วเท่านั้นนะครับอ้าวเราปลาราของลุงล่ะไปทําให้สะอาดก่อนเถอะลุงแล้วค่อยมาช่วยกินน่ะนอนขึ้นไล่บ๊วสิ สนับสนุนโดยโกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณาสุข